สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึง ธาตุโมกุล ธาตุกายสิทธิ์ เป็นวิญญาณธาตุอันแก่กล้า ธาตุโมกุลเป็นหินใต้บัลลังก์ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับนั่งตรัสรู้ เป็นวิญญาณธาตุแก่กล้า อันเกิดจากการตรัสรู้พระธรรมของพระพุทธเจ้า คุณวิเศษและอานุภาพ มหาอำนาจ ผู้ที่หมั่นบูชาโมกุลธาตุ จะนำมาซึ่งพลังแสงสว่างแห่งปัญญาสองทาง จะได้รับคุณวิเศษอันยิ่ง ทำให้เกิดพลังสติ พลังสมาธิ พลังความจำดี และพลังปัญญาดี ยังเชื่อกันว่าหากนำติดตัวเดินทางไปเข้าไปในป่าครั้งใด จะได้เป็นผู้รับการยกเว้นจากอำนาจแห่งป่า อำนาจแห่งป่าไม่สามารถทำลาย ล้างผลาญชีวิตเราได้ เพราะเกรงต่อธาตุโมกุล สามารถคุ้มครองเราในการเดินทาง สามารถถอนอาถรรพ์มนต์ดำ วิชาอาคมทางคุณไสยต่ำ คุณผีคุณคน คุณวิชา คุณหนังคุณพลาย ไม่สามารถกระทำย่ำยีเราได้ สามารถขับไล่ภูตผีปีศาจ มนต์พายมนต์เสน่ห์ต่างๆ โดยต้องสวมติดตัวตลอดเวลาให้ครบอย่างน้อยสองเดือน ผู้นั้นจะพ้นจากมนต์ดำหรือมนต์พายต่างๆได้ สามารถสะกดจิต ผู้มุ่งคิดร้ายต่อเราให้กลับใจจากร้ายกลายเป็นดี ไม่ให้เป็นศัตรูกับเราได้ หรือหากยามใดของหายหาไม่พบ ให้อาราธนาธาตุโมกุลทันที ของใดที่ว่าหายจากไปบ้านนั้น ที่ว่าหาไม่พบก็จะพบเอง และหากผู้มีเอาของไป ผู้นั้นจะร้อนรนกระวนกระวายในที่สุด จะเอาคืนมาให้ ธาตุโมกุลสามารถเชื่อมโยง ให้เราเห็นผู้ล่วงลับไปแล้วจากโลกนี้ไปแล้ว หรือที่อยู่ห่างจากกันไกล อยากทราบว่ามีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร เป็นตายร้ายดีจะทุกข์จะสุขอย่างไร จะบังเกิดเห็นเป็นนิมิตในฝันได้ ทำธุรกิจค้าขายจะซื้อง่ายขายคล่อง พระธุดงค์นำธาตุโมกุลติดตัวเดินเข้าป่า เข้าสู่เมืองปราสาทแห่งลับแลได้ เสมือนธาตุโมกุลนี้เป็นสะพานเชื่อมโยงเข้าไปได้ ธาตุโมกุลสามารถเบี่ยงเบนจากอมิตรศัตรูคนพาลที่คิดฆ่าเราให้แคล้วคลาดไปได้ วิญญาณธาตุโมกุลจะมาบอกอยู่เสมอว่าคนดีหรือคนร้ายจะมา นำธาตุโมกุลติดตัวช่วยเบี่ยงกรรมผ่อนหนักให้เป็นเบา ผ่อนเบาให้ไม่มี ธาตุโมกุลเป็นโกดังนักปราชญ์ยังธรรมะให้ผุดขึ้นกลางใจแก่ผู้ปฏิบัติธรรม นับได้ว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีพลังมากมายมหาศาล ถือว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาลในทุกๆด้านเลยก็ว่าได้ครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ